เป็นเวียงจันทน์ใต้สิบปีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณยี่สิบเอ็ดวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใต้สิบปีครับ
อยู่ที่จังหวัด
ระยอง
อยู่ที่ระยองเลย และอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมแล้วมั้ง
เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเทพสุทิน
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเลย ครั้งแรกเลย
ครับ
และได้ศึกษายังเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
เป็นมวยเข่าครับ
เข่าชนเข่าเลยแล้วเรามีอาวุธอื่นมาเสริมไหมจากเข่าเนี่ย
ครับ มีครับ
มีมาแน่นอน แต่ต้องดูกันตอนเย็นอ่าและล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
ที่ด่านกะไอ้ที่ราชดำเนินนี่เนาะวันนั้นต่อยกับ
ครับ สตันซิมีไทยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสี่ครับ
ชนะนอกไปเวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเจ็ดก็เวทวันนี้เลย เมื่อเช้านี่สอบหนักยัง
สอบครับ
เป็นไงเกินหรือขาด
พอดีครับ
มาพอดีเลยมาร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิมปะ
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ไม่ได้คุม
ปล่อยเลย
ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราตอนนี้
ห้าสิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
ผมสปปลาวครับ
อ๋อเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับแฟนคลับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ โอเคขอบคุณครับด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมเทพสุทินจากอินเตอร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาก็เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สกเอกวินครับ
อยู่ที่
ราชเทวีตรงนี้ครับ
อ่าอยู่ที่กรุงเทพนี่เองแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้างครับ
ครับ ก็มีพวกน้องสิบรักพวกเด็กในค่ายครับ
ก็เพื่อพี่น้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็หกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชร
เวียงจันทร์
เวียงจันทร์เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าเหมือนกันครับ
ออกเขาชนเขาเลย แล้วเรามีอาวุธอื่นมาเสริมไหม
ก็มีครับ
อ่าแต่ต้องดูบนเวที
ครับผม
และล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ที่ทออครับ
อ๋อวันนั้นต่อยกับ
อ่าปากพนังครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ครับผม
เวทเท่าไหร่ครับวันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามวันนี้มันมาร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะ
ครับเพิ่ม
อ๋อโตขึ้นด้วย ก็เลยปล่อยขึ้นมา
ครับ
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้ร้อยยี่สิบเจ็ด
ก็มาเกินอยู่ศูนย์จุดเจ็ดครับ
จุดเจ็ดเดี๋ยววิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบครั้งได้
คนจังหวัด
ละนองครับ
เด็กละนองเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพระนองเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมาก